สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันที่ 7 เมษายน ปี 2023 นะครับ แมวนวลนะครับเขาเริ่มหายดีจากการเป็น ไข้หัดแมวแล้วครับ วันนี้ผมนัดกับหมอที่คลินิกรักษาสัตว์นะครับ จะทำหมัน เขานะครับ 10 โมงเช้า ตอนนี้ประมาณ 8 โมงเช้า 15 นาที <coughs> แมวนวล วันนี้ก็ยังไม่ให้ผมจับนะทั้งๆที่ผมขังเขาอยู่นะตอนนี้ แต่ว่าหลังจากทำหมันแล้วนะรักษาอาการแล้วผมก็จะปล่อยเลย ปล่อยให้อยู่รอบๆบ้านผมนั่นแหละก็คือมากินข้าวบ้านผมนั่นแหละ จะให้ผมจับหรือไม่ให้จับก็แล้วแต่แมวนวลนะ อันนี้เป็นการช่วยเหลือ เท่าที่ผมจะสามารถนะครับ แมวนวล เฮ้ย ผมรู้สึกชอบกล้องโซนี่รุ่นนี้มากเลยนะ มันสามารถ โฟกัสดวงตาของแมวนวลนะทั้งๆที่แมวนวลหรี่ตานะ แมวนวล เปิดตากว้างๆเลยครับ แมวนวลเปิดตาดีมาก เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกที ตอนนี้พานวลมาถึงหน้าคลินิกแล้วครับ ท่ามกลางเมืองที่ขวักไขว่นะ อยู่สี่แยกกลางอำเภอเลย นวลกลัวมากเลย แล้วก็มีแผลที่คอนวลมันยังไม่หายเลยหรือเปล่า นวล แผลเมื่อไรจะหายสักที เนี่ยมันตื่นกลัวมากเลย เดี๋ยวรอ หมอนัด 10 โมงครับ แต่ตอนนี้ 9 โมง 34 นาทีครับ นวลมันก็ตื่นกลัวนะ อย่างนี้แหละแมวจรมันตื่นกลัวครับ นวลไม่ต้องกลัวเด้อ ตอนนี้นะครับ นวลจะได้ทำหมันครับ เป็นแมวจรผู้โชคดี เฮ้ยนวล คลินิกนี้นะครับ ข้างหน้าคลินิกนะครับ มียันเจ้าพ่อเสือครับ จริงๆผมก็ไม่รู้หรอกนะ ผมเดา <laughs> ชื่อว่าบ้านกรวด สัตว์แพทย์ สาขาสี่แยกประโคนชัย นวลไม่ต้องกลัวนะนวลนะไม่ต้องกลัว ตอนนี้ตัวเขาสั่นเลยครับ กลัว เขาเฝ้าดูรถราที่ขวักไขว่ ดูมอเตอร์ไซค์ครับ เพราะว่าตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับที่กด ATM เห็นไหม มีคนที่มากด ATM ในโลกแห่งความเป็นจริงเนาะ เงิน คือสิ่งสำคัญ มารับเจ้านวลแล้วครับ ตอนนี้ยาสลบอยู่นะ นี่ไงแผลทำหมัน ใช่หรือเปล่าน้ำขี้มันนี่ <laughs> โอเค พากลับบ้านเลย อากาศร้อนจน เนี่ย เกือบ50 องศาน่ะ วันนี้อากาศร้อนมากนะ เกือบ50 องศา ถึงบ้านแล้วผมก็เปิดพัดลมให้เจ้านวลนะ ความรู้สึกที่ผมได้ช่วยแมวจรจัดตัวนี้นะครับ มันยิ่งกว่าสร้างพวกเจดีย์รูปหล่อรูปปั้นขยะอีกนะ คือถ้าพูดตามหลัก ที่พระพุทธเจ้าสอนก็คืออำนาจของเมตตานะครับ มันยิ่งใหญ่นะ มันยิ่งใหญ่มากเลยนะ ไอ้ของพวกนั้นอ่ะมันคือขยะไปเลยนะ ในความคิดผมอ่ะ ไม่มีสาระอะไรเลย ขอบคุณมากที่รับชม จนจบนะภารกิจที่ช่วยแมวเนี่ย